เด็ก
มันเด็กมันพูดสอนล่อมันอยู่แล้วแต่เราเป็นผู้ใหญ่มันก็ปั่นประสาทแต่ผมพูดแค่นี้อ่ะไม่ใช่ผมไม่เข้าใจเด็กนะแต่มันคิดว่าเกินไปนี่
โกรธอ่ะ
ก่อนพี่จะเดินได้นะตองนี่พูดสั้นเลยนะ รับมันมาอยู่ด้วย
กายเป็นของจริง
ที่มา ที่บอกผมที่มากรุงเทพเนี่ย โทรหาแกเอาหลาน ตอนนี้หลานเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหมดแล้วไม่มีนามสกุลในหน้าเห็นเด็กมัน
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ได้มีเยื่อใยเยื่อกัน
เอาไม่ได้นะไม่
เลิกกับพ่อเด็กแล้ว
ไม่แล้วนามสกุลดาวดวงน้อย
เนี่ยแต่งเป็นแสนเนี่ย
ไม่ตอนเนี้ยคือมึงให้มันใช้นามสกุลดาวดวงน้อยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ในทะเบียนบ้านอยุธยาเลยครับ
ใครไอ้กายเหรอ
ทั้งคู่ครับผม
ใครกายทั้งไอ้ก้าวเลย
ครับผมเซ็นรับเป็นพ่อแล้ว
ใช่เหรอ
ครับผม
โอ้ย
ผมก็ไม่อยากคุยเพราะเรื่องนี้มาคุยกับคนโง่ยังไงมันเคยผ่านมาจริงป่ะไอ้เหี้ยเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
อ๋อเพิ่งแจ้งเข้าหรือไง
มันต้องผ่านศาลผ่านเขตผ่านเหี้ยไม่ใช่แค่ผ่านเขต ผ่านศาล ตั้งลงมา โอ้โหผมเจ้าแล้วโถแต่ถ้าเรา เดินเรื่องเราไม่ต้องเสียตังค์ที5,000 500อะไรเสียเราไปเดินเรื่องเองไงเพราะเราเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็เนี่ยแบบ เนี่ย พี่ยังเดินลุกเดินไม่ได้พี่พอลุกขึ้นนั่งได้แล้วขยับตัวแบบกระทับตูดได้นะตอนนั้นนะเคยเจอพี่ก่อนนะแรกๆอ่ะ อาจารย์ เดินมาจะพูดกับพี่ว่าเก่งเก่งต่อยป่ะต่อยป่ะต่อยป่ะมาต่อยกันไหม เนี่ยแล้วมันก็ชี้ตัวมันกับพี่มาต่อยกันมาเซ่มาเซ่มาเซ่แล้วมันก็กำหมัดนี่ถามต้นมาตั้ง มาตั้งนี่แล้วเข่าไปชันที่แบบนี้นะแล้วก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปหาแม่ ไอ้ซาเจ็บมากปั่นประสาทกูแล้ว
เฮ้ยเก่งเหรอ
พี่คิดในใจมึงแกล้งกูนะแต่เช้าต่อยเข้ามาแม่เด็กที่ ไม่คิดในใจไม่กล้าพูดที่โดนแม่เหลือแม่จ่ายแล้วเพราะแม่ไม่ให้มาเด็กไม่ได้แล้วนี่นะที่ผมร้องมา ที่มันสั่ง ได้โอ้ยไม่ได้นะลุงใจแต่ใจมันเจ็บแล้ว ใจเราผูกเจ็บเลยไม่ได้รอกูซื้อเลือดจับ ที่คิดในใจแม่เดี๋ยวพากูก่อนพอเดินมาไม่เป็นไรนะพี่น้องพี่เวลา พี่นะ เดินหน้าพี่เดินไปเดินมาก็ยังหน้าพี่ อย่างเงี้ยเป็นงานซื้อบ้างมาซื้อกับพี่ต่อป่ะพี่ซื้อมาซื้อต่อป่ะ ถามต่อเออเป็นไงวะเดี๋ยวพี่บอกว่าไปไหนวะลูกกินอะไรกินด้วย
โอ้โหกูนี่
แต่กูไม่ได้กินข้าวหรอกขึ้นได้เลยกูก็ล่อซื้ออย่างนี้ แบบตั้งใจซื้อมือแล้วกูก็ล่อซื้อ แล้วเป็นไงวะ
เออ
กินนี่ไงผมอยากกินน้ำเย็นอ่ะเอาน้ำเย็นให้แก้ว
เออ
รู้ตักเองไม่ได้ กูก็พูดเลยกูก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก
พี่ดังแล้ว
นี่ที่กูจะพูดอย่างเงี้ยคืออะไรว่ากว่ากูจะได้เก็บมันครึ่งวันแล้ว
เสียงเหรอครับ
มันไม่เข้าหาพี่นะ ไม่รู้กูจะ หลบ แม่
เป็นเกย์ป่ะครับอ๋อไม่ใช่ครับ พี่มีลูก3 คนแล้วน้องเอ้ย กำลังหาจีบหญิงอยู่แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะดูแลเขาครับผม
มันบอกอะไรเป็นเก๋
พี่เป็นเกย์ป่ะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย
กูแมนขนาดนี้
เย็ดแม่ออกจะแมนขนาดนี
บอกกูเป็นเก๋
้
มันหน้าหวานหรือไงบอกเลยหรือหน้าเด็ก
ถามแล้วไม่ตอบเหรอพี่เอ้ย
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวครับครับ พี่ตอบแล้วครับผม
มาตอง
เอาดิเอานี่อ่ะ ใหญ่เป็นยันนี่ไง
พี่ตอบครับพี่ตอบแล้วครับถ้าถามเมื่อกี้น้องคนนั้นมันถามแบบ คมกว่ามีดป่ะครับ
อะไร
ง
ปืนหรืออะไร
มันด่ามึงนะต้นมันถามว่าฟันหน้ามึงอ่ะ
อุ้ยตลก
นี่กูไม่ได้ว่ากูไม่ได้ใส่แท้นะเว้ยมันถาม
ทำไมก็ฟันหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย
เลยคมคมมากว่าอยากลองมันพูดอย่างเงี้ยอยากลอง
เนี่ยนะมึงกวนตีนละ เนี่ยมึงกวนตีนละไอ้สัตว์
ขอโทษเลยขอโทษพี่